สวัสดีครับพบกับรายการกริชชีวิตกลับด้านกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัย ท่านที่เข้ามาชมในช่องกริชโพสต์ชาแนลก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็มีข่าวจริงๆข่าวก็มีมาหลายวันแล้ว ที่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับก็ไปรับ คุณอุเทน บุญยง คุณอุเทนนี่คือใครหลายคนก็ไม่รู้จักเพราะเป็นพระเอกรุ่นเก่าตอนนี้ท่านก็อายุ76ปีแล้ว นะ ปีที่แล้วท่านมาที่พิษณุโลกมาร่วมงานของสมาคมสื่อ ผมก็ไปต้อนรับท่านแล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านได้มีโอกาสถ่ายรูปกับท่าน ก็ยังเดินเหินได้ปกติแล้วก็ยังหล่อเหลาเอาการในวัย70กว่าปี ปรากฏว่า พอกลับจากพิษณุโลกไปก็ได้ข่าวว่า ท่านเดินไม่ได้ท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้านนะครับ คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ก็เลย ไปเยี่ยมแล้วก็ไปรับ ไปอยู่ที่บ้านของคุณบรรลือฤทธิ์เขาก็เรียกว่าบ้านสุขสุดท้าย บ้านสุขสุดท้าย นะครับก็คือว่ามีความสุขครั้งสุดท้ายในชีวิตแหละครับ เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับแล้วก็มี ข้างหน้าบ้านนี่เป็นแบบ มันเหมือนเป็นหลังคาใหญ่ๆอ่ะ เหมือนกับเต็นท์งาน กาชาดเหมือนกับเต็นท์ของอบต.อะไรทำนองนี้ นะครับ อยู่ที่นนทบุรี ก็เนื่องจากจริงๆแล้วเขาอยู่กับครอบครัวนะครับ ภรรยาต้องออกไปทำงานไง ไปทำภารกิจนอกบ้านก็ไม่มีใครดูแลเพราะว่าผู้ป่วยติดเตียงก็ต้องอยู่ดูแลแบบ24ชั่วโมงเลยจริงๆต้องดูแลอย่างดีแล้วก็ มันจะเป็นแผลกดทับ ไม่ต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรอกครับเรานอนอยู่เฉยๆแต่คือเรานอนไม่ได้ไงถ้านอนอยู่นิ่งๆวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะ เป็นแผลกดทับแต่ผู้ติดเตียงเขาขยับไม่ได้เขาก็นอนนิ่งๆมีปัญหามากนะครับแล้วก็เอาไปดูแล ก็คาดว่าจะไปดูแล3เดือนพอสุขภาพดีขึ้นก็จะส่งกลับ นะครับแต่จริงๆถ้าอยู่สบาย ก็ไม่ต้องกลับหรอกครับให้ญาติไปเยี่ยม จะสะดวกกว่าเพราะว่าที่นั่นมีเจ้าหน้าที่มีพยาบาลพร้อมสรรพเลย จริงๆนี่คือบุญกุศลของคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นี่ดีเป็นยังไงก็อย่าไปสนใจครับคนเราก็ทำความเลวทำความไม่ดีทำความผิดพลาดมาเยอะแยะมากมาย ก็ไม่ต้องไปเจาะไม่ต้องไป ล้วงลึกอะไรหรอกมาดูตอนนี้ เขาทำอะไรดีกว่า ครับถ้าตอนนี้เขายังทำความเลวอยู่ก็ค่อยจัดการ แต่อดีตอย่าไปสนใจเลย ใครเขา ก็ ก็เลวมาก่อนทั้งนั้นแหละครับนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย นะ แล้วครูอุเทนบุญยงคือใครอ่ะจริงๆท่านเป็นพระเอกนะแต่ท่านดังไม่เท่ากับมิตรชัยบัญชาไม่เท่าสมบัติเมธานีแต่ท่านดังในยุคนั้นแหละเอาว่างั้นเลย นะ เกิดปี 2489 ที่ชลบุรีนะครับ จบโรงเรียนการช่างชาย จังหวัดชลบุรีมีหลายคนจบช่างนี่ครับ จบช่างเนี่ยช่างคนช่างก่อสร้างอะไร ก็มาเป็นดารานะครับอย่างคุณสมบัติเมธานีจบช่างก่อสร้างอุเทนถวาย แต่ก่อนช่างเขาจะแบบหล่อไง smart นะแล้วไปเป็นเซลล์มาขายรถอยู่ก่อนพอสะสมเงินได้ก็ลาออกมาเปิดบาร์ด้วยตัวเองโอ้โหมี วิสัยทัศน์ที่ดีมาก มาเปิดบาร์ แสดงว่าชอบในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ครับ มีคนเห็นแววท่านก็เชิญท่านมาเป็นนายแบบเดินแฟชั่นเพราะท่านรูปร่างสูงใหญ่ แล้วก็ มีเพื่อนซึ่งเป็นนักข่าวบันเทิงพาไปแนะนำให้รู้จักกับเปียกโปสเตอร์ ผู้สร้างและผู้กำกับภาพยนตร์ ก็เลย ได้การสนับสนุนจากคุณเปียกโปสเตอร์เนี่ยก็เป็นดาราภาพยนตร์เรื่องแรกชื่อว่าเขาสมิงเมื่อปี 2516 ครับ หลังจากนั้นเขาก็โด่งดังนะครับได้แสดงกับนางเอกดังๆเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นภาวนาชนะจิตแล้วก็หลายต่อหลายคน แล้วก็ได้มีโอกาสได้รับการผลักดัน ไปเล่นหนัง ใหญ่ เป็นการร่วมกันสร้างระหว่างไทยกับอิตาลี โดยประกบกับมอนโกโมรีวูดโอ้โหคนนี้ดังนะมอนโกโมรีวูดสมัยนั้น ซึ่งเป็นดาราชาวอิตาเลียนนะครับ ไปถ่ายทำที่อิตาลี แล้วก็ ต้องไปแสดงบทเป็นนักมวยไทยที่จะต้องต่อสู้กับคาราเต้แล้วก็กังฟูแต่ปรากฏว่า ต้องแพ้ นะคุณอุเทนก็ไม่ค่อยพอใจอึดอัดว่าไปต่อยแล้วก็ให้มวยไทยแพ้ ให้คาราเต้กับกังฟูชนะได้ยังไงก็ไม่พอใจในสุดก็ มีปากมีเสียงกันตรงเกิดมีการทะเลาะวิวาทกัน ก็ไม่รู้ทะเลาะกับใครนะแต่คุณอุเทนใช้มวยไทยอยู่แล้วแต่ไม่รู้นะเขาใช้คาราเต้หรือกังฟูแล้วก็ไม่รู้ว่าใครแพ้ใครนะแต่ก็ถูกส่งกลับประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือประวัติของ คุณอุเทนบุญยง นะครับซึ่งเป็นดาราเป็น พระเอก ในครั้งหนึ่งในชีวิตครั้งนี้ท่านก็ล้มป่วย นะผมมีโอกาสผมก็จะไปเยี่ยมเธอที่บ้าน สุขสุดท้ายที่นนทบุรีถ้าได้มีโอกาสจะไปเยี่ยมสักทีหนึ่ง นะครับจะชวน คุณบัญชาวาจาสุวรรณเจ้าของพิพิธภัณฑ์บัญชา เอาโปสเตอร์ รูปที่มี คุณอุเทน อยู่ในโปสเตอร์ ใบปิดใบประกาศหนังให้ท่านเซ็น นะครับ เมื่อรู้จักคุณอุเทนแล้วมารู้จักคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์มากหลายคนก็รู้จักอยู่แล้วแหละแต่ก็รู้ประวัตินิดหน่อยแล้วกันเป็นคนสระแก้วปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ได้แสดงเป็นตัวประกอบก่อนนะแล้วก็มันเป็นบทนำ โดยคมอัสเดชในเรื่องตำรวจเหล็กนะครับ แล้วก็แสดงเรื่อยมาแพ้เก่ามั่งเหตุเกิดที่สอนอมั่งเยอะแยะมากมายที่โด่งดังได้รับรางวัลก็คือ เรื่องบางระจันครับแสดงเป็นไอ้ทองเหม็นได้ตุ๊กตาทองนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ครับแล้วก็เล่นหนังมาเรื่อยนะครับ ไปเล่นกับฮอลลีวูดด้วยแต่ถ่ายทำในประเทศไทยเป็นอเล็กซานเดอร์มหาราชชาตินักรบนะครับแล้วก็มาเล่นละคร จน โด่งดังแล้วก็มาทำกับมูลนิธิร่วมกตัญญู นะครับแล้วก็ดังไปเลยแล้วก็ปรากฏว่า ตอนหลังก็อายุมากแล้วก็แสดงเป็น กิตติมศักดิ์มั่งอะไรมั่งก็มาเอาดีทาง ทำมูลนิธิ ปรากฏว่าก็มีกระแสไม่พอใจเพราะว่าคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เขาก็เล่นการเมืองด้วย แล้วก็มีปัญหา กับกลุ่มสามนิ้ว ไปมา เพราะว่าคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เขา ยกย่องสถาบันนะครับก็เลย ประกาศอำลาจากมูลนิธิร่วมกตัญญู ชี้แจงล่ำให้ โดยระหว่างไลฟ์ ก็ถอดเครื่องแบบมูลนิธิออก แล้วก็จะขอช่วยเหลือประชาชนเหมือนเดิม แต่คงไม่ไปในนามมูลนิธิแล้ว นะ ก็นั่นก็คือคุณบิณฑ์ ก็ดังกว่าเก่าอีกก็ดีแล้วไม่ต้องทำงานมูลนิธิเพราะว่า สร้างมูลนิธิเองยังได้เลยมูลนิธิบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับก็ไม่ต้องมีใครว่าว่าจะเอามูลนิธิไปใช้ในทางที่ผิดอะไรทำนองนี้ นะ แล้วล่าสุด ก็มีตัวละครอีกคนหนึ่งก็คือคุณสันติพิรมภักดี นะครับคือท่านเคยให้เงินเดือนบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เดือนละ 50,000 ทุกเดือนให้ไปใช้ส่วนตัวนะ แล้วตอนนี้ก็เพิ่มมาให้100,000นะ ก็คือเดือนได้100,000ให้ฟรีๆไปเลยเนี่ย แล้วก็ยังช่วยงานอื่นอีกเยอะแยะ นะ ช่วยนู่นช่วยนี่ ปรากฏว่ามารู้จักคุณสันติพิรมภักดีกัน ก็ไม่ต้องกลัวหรอกครับเขาเป็นตระกูลของบุญรอดเบเวอรี่ ที่ขายเบียร์ นะ ท่านเกิด 2489 นะ จบที่อเมริกา แล้วก็จบพระจอมเกล้าพระนครเหนือ อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวจบที่อเมริกาแล้วก็ได้ดุษฎีบัณฑิตจาก เทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ตอนนี้ก็เป็นประธานกรรมการบริษัทบุญรอดเบเวอรี่เป็นทายาทรุ่น3ของตระกูลภิรมย์ภักดี นะครับ เป็นผู้นำองค์กรขับเคลื่อนธุรกิจแสนล้านจนเติบโต สืบทอดมาจากพระยาภิรมย์ภักดี ผู้ตั้งก่อตั้งบุญรอดเบเวอรี่ มาเจอวิกฤตต้มยำกุ้ง เขาถ้าทำงานหนัก เพราะว่าครั้งหนึ่งสิงห์ที่เคยยิ่งใหญ่พลาดท่าถูกคู่แข่งขยำก็คือโดนช้างขยำตอนนี้ช้างเป็นเบอร์หนึ่งนะสิงห์เป็นเบอร์สองนะช้างนี่มาที่หลังนานมาก นานมากจริง แต่เรื่องนี้ที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังไอ้แนวคิดของคุณสันติภิรมย์ภักดีเพื่อที่พวกเราได้นำไปใช้กันตอนช่วงเกิดวิกฤต นะครับเขาก็มี แนวคิดอมตะนะ ก็หนึ่งแพ้แต่ไม่ยอมจำนนคือแพ้แต่ไม่ยอมจำนน แต่ผมไม่รู้จะพูดซ้ำทำไมนะครับก็คือเขาบอกว่าผมยอมรับว่าแพ้แต่ไม่ยอมแพ้แต่ผมไม่ยอมแพ้ พวกคุณจะสู้กับผมไหมนะก็ปลุกใจคนในบริษัท ข้อที่สองเติบโตไปด้วยกัน คือเราเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ข้อที่สามอย่าติดกับดักความสำเร็จ ผมจะให้คุณดีใจได้แค่วันเดียวกับความสำเร็จที่เกิดขึ้น นะครับมีอยู่5ข้อด้วยกัน หมดไป3ข้อแล้ว ข้อ4ข้อ5หายไป ข้อ4ข้อ5หายไป เอา3ข้อก็พอแล้วแหละ3ข้อก็พอแล้ว ข้อ4ข้อ5ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับข้อ3ข้อนี้ก็ถือว่าทีเด็ดละ ทีเด็ดมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไป ในช่อง YouTube อะว่า5ข้อนี้มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ช่วยไปอ่านกันนั่นคือประวัติของ3คนในคลิปนี้ คือคุณอุเทนบุญยงดาราภาพยนตร์ นางเอกรุ่นเก่าคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์แล้วก็คุณสันติภิรมย์ภักดี นะครับ ท่านที่เข้ามาชมในช่องกริชโพสต์ชาแนลนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับพวกเราก็ต้องต่อสู้กันต่อไปในสถานการณ์แบบนี้ ปักธงไว้ให้ดีนะครับธงอยู่ข้างหน้า ค้นหาตัวเองให้พบแล้วก็ลุยไป เราก็เหมือนกับนักวิ่งครับนักวิ่งมาราธอน วิ่งยังไงก็ได้ ก็ได้ คือการวิ่งมาราธอนนะวิ่งมาราธอนมัน40 42 กิโล เวลาเราออกจากจุดสตาร์ทไปนะครับเราก็ต้องไปให้ถึงเส้นชัย42 กิโลบางคนก็วิ่ง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วแต่ 4-5 ชั่วโมงก็วิ่งไป คือไม่ใช่วิ่งอย่างเดียวคนคิดว่าวิ่งมาราธอนต้องวิ่งอย่างเดียวมันวิ่งด้วยเดินด้วย บางคนเดินด้วยบางคนนั่งพักก็เหมือนกันเลยเหมือนกับการใช้ชีวิตเลย เส้นชัยอยู่42 กิโลอยู่ข้างหน้า ทำร่างกายให้เราพร้อมแล้วก็วิ่ง วิ่งเดิน หรือจะนั่งพัก หรือจะคลานไป หรือจะนอนพักก็ได้ นะระหว่างทางมันก็มีอุปสรรค ถนนมันไม่ได้เรียบเนี่ย มันก็มีแฉะมั่งถ้าฝนตกมีลื่นมั่ง มีขรุขระมั่งมีทางเรียบมั่งมีขึ้นเขามั่งมีลงเขาบ้าง ตราบใดที่เราอยู่ในลู่วิ่งนะครับ เราออกนอกเส้นทางเพราะเวลาวิ่งมาราธอนไปเขาจะมีคนมาตามเก็บ แล้วถ้าอยู่ไม่ไหวเขาให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก็กลับไปที่เดิมเขาจะมีเส้นทาง ถ้าเราอยู่ในลู่วิ่งเรายัง ไม่ยอม สักวันหนึ่งเราจะถึงเส้นชัย จริงๆจะช้าและเราอยู่ที่เรา เป็นคนกำหนด เพราะเราก็ต้องใช้ชีวิตเหมือนการวิ่งมาราธอนครับ นะ สำหรับท่านที่อยู่ในสายมูเตลูก็เข้ามา ช่วยผมร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากัน ผมจะสร้างที่วัดราชบุรพิษณุโลก ข้างเจดีย์พันปีหันหน้าสู่แม่น้ำน่านนะครับบริจาค 1,000 บาทจะได้เขียนชื่อนามสกุลติดไว้ที่ฐาน เดี๋ยววันนี้ผมจะทยอยส่งสิ่งที่ค้างคานะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาที่สั่งไว้ ขนาด 2,999 บาทหรือขนาด 599 บาทแล้วก็พระนางพญาสยาม พยายามจะส่งรวบรวมวันนี้ให้เสร็จและส่งพรุ่งนี้เช้า ให้มันจบไปทีละล็อตทีละล็อตนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆจริงขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอให้ท่านมีความสุขมากๆครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่นสมาคมนักธุรกิจพิษณุโลกสถาบันอิสรพลกองทุนอิสรพลไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลกสำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยองโรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้วเมืองทองธานี